สำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัย เสนอ
ท่ามกลางบรรยากาศการกู้ภัยทางทะเล กรณีเรือบรรทุกน้ำมันชนกับเรือโดยสาร บริเวณเกาะสีชัง อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี บนเส้นพรมแดนที่ขวางกั้นระหว่างความเป็นและความตาย การค้นหาเพื่อช่วยเหลือผู้รอดชีวิต เป็นสิ่งที่ต้องดำเนินการอย่างเร่งด่วน ผู้เคราะห์ร้ายคนนี้ทนกับความหนาวเหน็บอยู่กลางทะเลเป็นเวลาหลายชั่วโมง กว่าที่หน่วยกู้ภัยจะมาถึง และช่วยชีวิตเขาไว้ได้ แต่ถึงกระนั้น เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้ฆ่าชีวิตนักท่องเที่ยวไปเกือบ100 ราย
ทุกวันนี้นะคะกิจกรรมระหว่างมนุษย์กับทะเลนี้มีมากขึ้นเรื่อยๆค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการค้าทั้งภายในและต่างประเทศการท่องเที่ยวและการประมงอุบัติภัยทางทะเลก็สามารถเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาเช่นเดียวกันค่ะ
พื้นที่ประมาณ70%บนโลกเป็นพื้นน้ำอันกว้างใหญ่ ทะเลจึงเป็นศูนย์รวมของศักยภาพในหลายๆด้านที่จะสร้างความมั่นคงและมั่งคั่งให้แก่ประเทศที่มีพื้นที่ติดชายฝั่งทะเล บริเวณที่เรียกกันว่าด้ามขวานของประเทศไทย พื้นที่ส่วนนี้ติดกับชายฝั่งทะเลอันดามันและอ่าวไทย เมื่อรวมชายฝั่งทะเลทั้งสองด้าน ซึ่งมีระยะทางยาวเกือบ 3,000 กิโลเมตร อาณาเขตน่านน้ำของประเทศไทยจึงครอบคลุมพื้นที่ประมาณ 300,000 ตารางกิโลเมตร กิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับทะเลในประเทศไทยจึงครอบคลุมในหลายๆด้าน เมื่อธุรกิจท่องเที่ยวทางทะเลสามารถนำเข้าซึ่งเงินตราจากต่างประเทศ หลังฤดูมรสุมของทุกๆปี จะมีนักท่องเที่ยวจำนวนมากเดินทางเข้ามาสัมผัสกับโลกใต้น้ำที่สวยงาม อุตสาหกรรมด้านอาหารจะมีเรือประมงจำนวนมากเดินทางออกไปยังน่านน้ำทั้งในและนอกประเทศ นำเอาทรัพยากรที่ได้จากทะเลมาแปรรูป ทางด้านพลังงานก็จะมีแท่นเจาะก๊าซธรรมชาติกลางอ่าวไทยอยู่หลายแห่ง ก๊าซที่ได้คือพลังงานที่นำมาใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันของคนไทย การปฏิบัติงานตลอด 24 ชั่วโมง บนแท่นก๊าซทำให้มีการขนส่งผู้ปฏิบัติงานทั้งไปและกลับ ทั้งทางเครื่องบินและทางเรืออยู่ตลอดเวลา องค์กรขนาดใหญ่แห่งนี้ได้เห็นถึงความสำคัญต่อความปลอดภัยในการทำงานกลางทะเลอ่าวไทย ทุกๆปี พวกเขาจะได้รับการฝึกซ้อมเพื่อเตรียมรับกับสถานการณ์อุบัติภัยทางทะเลที่อาจจะเกิดขึ้นได้ทุกเวลา บนเรือลำแล้วลำเล่าที่แล่นฝ่าเกลียวคลื่นมุ่งหน้าไปยังกลางทะเล คนเหล่านั้นอาจจะต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่เลวร้าย ซึ่งเกิดจากสภาพของลมฟ้าอากาศ อาจมองดูว่าเป็นเรื่องยากที่เรือซึ่งมีอุปกรณ์เดินเรืออันทันสมัยเช่นนี้จะอับปางลง เมื่อบวกกับประสบการณ์และความชำนาญทำให้นักเดินเรือสามารถหลบหลีกสถานการณ์ที่เลวร้ายไปได้ แต่เมื่อเกิดเหตุสุดวิสัย ซึ่งส่วนใหญ่มีสาเหตุมาจากสภาพอากาศ และสภาพคลื่นลมที่แปรปรวน การอับปางของเรือเดินทะเลจึงอาจจะเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา
ความปลอดภัยทางทะเลนี่เป็นเรื่องที่สำคัญนะคะ มีหลายหน่วยงานค่ะที่กำลังเตรียมพร้อมรับสถานการณ์กันอย่างเต็มที่ แต่ก็มีคนส่วนใหญ่ค่ะที่ยังไม่สามารถช่วยตัวเองในเรื่องนี้ได้ หน่วยงานของภาครัฐจึงเป็นกลไกที่สำคัญค่ะ เมื่อเกิดภัยพิบัติทางทะเลนะคะ การกู้ภัยเป็นสิ่งแรกที่หลายหน่วยงาน ไม่ว่าจะเป็นกองทัพเรือ กรมเจ้าท่า หรือว่าตำรวจน้ำ จะต้องทำงานแข่งขันกับเวลาเพื่อลดความสูญเสียให้มากที่สุดค่ะ แต่ว่าเท่าที่ผ่านมานะคะ ปัญหาและอุปสรรคต่างๆ นี่ยังเกิดขึ้นมากทีเดียวค่ะ
อุบัติภัยทางทะเลแม้จะเป็นเรื่องเกิดขึ้นไม่บ่อยนัก หากการช่วยเหลือไม่สามารถกระทำได้อย่างทันท่วงที ความเสียหายจึงหมายถึงชีวิตและทรัพย์สิน รวมถึงความเสียหายที่มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม
ก็จะช้ามากอะ ก็จะไปถึงกับพอดีตายกันหมดพอดี
อย่างพวกราชการนี่มันช้าไหมชาวบ้านต้องช่วยเหลือตัวเอง
ถ้ามาช้ามันก็ ไม่ได้ ถ้ามาเร็วหน่อยหนึ่งช่วงประมาณชั่วโมงเอาตีประมาณชั่วโมงนะฮะ ทัน
ปัญหาของการประสานงานและการสื่อสารก็เป็นปัญหาสำคัญอย่างหนึ่งในการกู้ภัยนะคะ ให้เราลองนึกภาพดูว่าถ้าหากการทำงานในส่วนนี้เนี่ยช้าลงหรือว่าเนิ่นนานมากขึ้นเท่าไหร่ นั่นก็หมายถึงว่าการสูญเสียชีวิตและสูญเสียทรัพย์สินเนี่ยอาจจะมากขึ้นตามไปด้วยนะคะ ในเรื่องของการทำงานที่ผ่านมาค่ะ จะได้ยินนะคะ หลายๆฝ่ายบอกว่าบางทีก็มีปัญหาในเรื่องนี้ค่อนข้างจะมากทีเดียว ไม่ทราบว่าสาเหตุจริงๆนั้นมันมาจากเรื่องอะไรคะหัวหน้าคะ
ขอเรียนตรงๆนี้หนึ่ง
ค่ะ
เรื่องหลักๆก็คือเรื่องของงบประมาณ ตอนนี้หน่วยปฏิบัตินะแต่ละหน่วยเนี่ยเราจะมีอุปกรณ์สื่อสารของตัวเองแล้วแต่ละหน่วยงานเนี่ย ข่ายความถี่จะใช้กับคนละคลื่นความถี่กัน อย่างในกรณีของศูนย์ประสานงาน เราไม่มีระบบข่ายสื่อสารหรือทางวิทยุโทรศัพท์นี้เราจะไม่มีใช้เลย
ค่ะ เมื่อเกิดปัญหาและอุปสรรคในการกู้ภัยทางทะเล ซึ่งส่งผลต่อเศรษฐกิจ ชีวิต และทรัพย์สิน ตลอดจนความเชื่อถือของนานาอารยประเทศ ที่ต้องเดินเรือในเขตน่านน้ำไทย การกู้ภัยทางทะเลจึงเกิดขึ้นตามมติของคณะรัฐมนตรี เมื่อวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2521 ซึ่งเป็นไปตามอนุสัญญาระหว่างประเทศ ว่าด้วยการค้นหาและช่วยเหลือทางทะเล ปีคริสตศักราช 1979 โดยมีศูนย์ประสานงานการค้นหาช่วยเหลืออากาศยานและเรือประสบภัย ซึ่งอยู่ในความรับผิดชอบของกรมการบินพาณิชย์ทำหน้าที่ประสานงานการค้นหา
ศูนย์ประสานงานกรมการบินพาณิชย์จุดพิกัดด้วยครับ
ภายหลังรับแจ้งเหตุการณ์เกิดอุบัติภัย ศูนย์แห่งนี้จะส่งข้อมูลไปยังหน่วยงานรัฐที่เกี่ยวข้องเพื่อเข้าไปในจุดที่เกิดเหตุโดยเร็วที่สุด
ครับผมครับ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  ครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ได้ทราบมาว่าจริงๆแล้วมีปัญหามีอุปสรรคเยอะมากเลยอยากให้หัวหน้าเล่าให้ฟังสักนิดนึงค่ะว่าปัญหาหลักๆนี่มันเป็นเรื่องอะไรคะ
คือหลังจากที่เราได้รับแจ้งข่าวขึ้นมาในทันที
ค่ะ
ทางด้านเรือเนี่ยกรณีที่เป็นเรือติดแจ้งกับเราโดยตรงนะครับ แจ้งว่า1จุดพิกัดตอนนั้นอยู่ที่ไหน
ค่ะ
อยู่ บริเวณใด สามารถให้ข้อมูลเราได้มากเท่าไหร่ เราจะติดต่อกับหน่วยปฏิบัติคือกองทัพเรือคือศูนย์ปฏิบัติการกองทัพเรือที่
อืม ค่ะ
ฝั่งธนนี่ฮะ
ค่ะ
นะฮะแล้วทางฝั่งธนเนี่ยในฐานะเป็นศูนย์ปฏิบัติการเนี่ยก็จะสั่ง หน่วยปฏิบัติซึ่งอยู่ใกล้ที่สุด ซึ่งเป็นฐานของกองทัพเรือ
อืม ค่ะ
จากนั้น หน่วยปฏิบัติเขาก็จะรายงานกลับไปยังศูนย์แต่ข้อขัดข้องของระหว่างการปฏิบัติระหว่างศูนย์ประสานงานกับหน่วยปฏิบัติก็คือ 1 ศูนย์ประสานงานไม่สามารถติดต่อกับ หน่วยค้นหา และช่วยเหลือที่ไปปฏิบัติณจุดที่เกิดเหตุได้โดยตรง
อืม
เพราะฉะนั้นการรับข่าวรับทราบข้อมูลต่างๆที่จะกลับมาเนี่ย จะได้รับช้า
ปัญหาและอุปสรรคที่เกิดขึ้นจะถูกนำมาใช้เป็นข้อมูลเพื่อดำเนินการจัดทำโครงการวิจัยและพัฒนาเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการกู้ภัยทางทะเล โดยมีดร.ธวัฒน์ วิรัติพงศ์จากประเทศสหรัฐอเมริกาเป็นหัวหน้าโครงการ การพยากรณ์ความสูงของคลื่นเป็นงานวิจัยเพื่อป้องกันอุบัติภัยในการเดินเรือที่อาจจะเกิดขึ้นเมื่อคลื่นลมในทะเลแปรปรวน รวมถึงการพยากรณ์การเคลื่อนที่ของวัตถุในทะเลซึ่งเป็นการค้นหาเรืออับปางและผู้รอดชีวิตภายหลังการเกิดอุบัติภัย 2 เทคโนโลยีอันทันสมัยคือเครื่องมือในการเพิ่มประสิทธิภาพการกู้ภัยทางทะเล เป็นผลมาจากการวิจัยและพัฒนาโปรแกรมคอมพิวเตอร์จากต่างประเทศของดร.ธวัฒน์ วิรัติพงศ์ซึ่งมีค่าใช้จ่ายน้อยกว่าการที่จะพัฒนาโปรแกรมขึ้นมาใหม่ เมื่อความสูงของคลื่นในทะเลเป็นปัจจัยสำคัญและมีอิทธิพลต่อการอับปางของเรือเดินทะเล การเตือนภัยล่วงหน้าเกี่ยวกับความสูงของคลื่นจึงเป็นอีกวิธีหนึ่งที่จะลดการเกิดอุบัติภัยลงได้ โมเดลพยากรณ์คลื่นในทะเลหรือที่เรียกกันว่า Ocean Wave Model โปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่มีชื่อว่า Wave Model ถูกออกแบบเพื่อคำนวณความสูงของคลื่นในทะเล ทีมนักวิจัยได้นำมาปรับค่าตัวแปรเพื่อให้ใช้ได้กับหน้าน้ำประเทศไทย
จะเห็นได้ว่าสีที่มันสีน้ำเงินนี่คือ
โปรแกรม Wave Model สามารถพยากรณ์ความสูงของคลื่นในทะเลล่วงหน้าได้อย่างน้อย 72 ชั่วโมง
คลื่นจะเข้าไปในอ่าวไทยนะครับก็สามารถจะดูได้สำหรับในอ่าวไทยก็จะเห็นได้ว่า
ซึ่งหากนักเดินเรือได้ตรวจสอบข้อมูลก่อนออกเดินทางในทะเล
คนจะไปเที่ยวเกาะไปเที่ยวทะเล
จะช่วยให้เกิดความปลอดภัยในการเดินทาง
ก็ได้ถามว่าตอนนี้มันน่าเที่ยวไหมมันไปได้ไหมคลื่นมันอะไรอย่างงี้ ผอคะที่ตรงหน้าที่ผอเอามาให้ดูนี่จะสังเกตว่ามันเป็นปี 1997 2540 มั้งคะอันนี้เป็นพยากรณ์อากาศตรงเรื่องอะไรช่วงไหนคะ
ครับอันนี้เป็นผลของการใช้โปรแกรมพยากรณ์คลื่นนะครับที่ได้รับการสนับสนุนจากสกวนะครับและกองทัพเรือก็ได้นำมาใช้ประโยชน์อันนี้เป็นการทดลองใช้งานในครั้งแรกนะครับตั้งแต่ปี
ค่ะ อืม
1997 หรือ 2540 นะฮะช่วงนั้นพอดีที่พายุลินดาเข้า
ค่ะ
นะครับเราก็เลยใช้โปรแกรมตัวนี้เป็นตัวทดลองคำนวณดูเราก็จะเห็นได้ว่า ผลของการคำนวณในช่วงนั้นนะครับก็มองให้เห็นถึงทฤษฎีของการเคลื่อนตัวของพายุลินดาก็ แน่นอนอยู่แล้วนะครับสำหรับเรือในทะเล
ค่ะ
นะครับเพราะว่าอันตรายที่เรือจะประสบก็คือความสูงของคลื่นนั่นเองเรือเนี่ยถ้าคลื่นสูงเรือก็ไม่สามารถที่จะออกทะเลได้นะครับอันนั้นเป็นประโยชน์แรกซึ่งพยายามจะเป็นตัวบอกให้ว่าเรือสมควรจะออกทะเลหรือไม่ในฤดูไหนนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่นอกจากนั้นแล้วเนี่ยมันก็ไม่ใช่ประโยชน์มีเฉพาะให้กับเรือ ผู้ที่มีกิจกรรมอยู่ชายฝั่งนะครับเช่นการก่อสร้างชายฝั่งก็ดีอะไรก็ดีเนี่ยเขาจำเป็นจะต้องรู้ด้วยว่าเขาจะประสบกับคลื่นลมเมื่อไหร่แล้วก็ควรจะป้องกันตัวอย่างไรนั่นก็เป็นประโยชน์อีกอันหนึ่ง
ค่ะ พูดถึงคนที่จะใช้ประโยชน์กับ Wave Model หรือว่าการพยากรณ์คลื่นนะคะความสูงของพายุเนี่ยก็ได้หมดเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวนะคะชาวประมงหรือว่านักเดินเรือต่างๆหรืออย่างที่ผอ.บอกก็คือว่าอย่างเช่นคนที่ทำการก่อสร้าง
ครับ
บริเวณชายฝั่งนะคะทีนี้สมมติว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวนะคะแล้วก็เมื่อกี้นี้กำลังดูข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางทีนี้อยากจะรู้เข้าไปดูเว็บไซต์ที่ผอ.พูดถึงนะคะว่าจริงๆแล้วคนทั่วไปนี่เข้าไปได้ง่ายมากเข้าไปในไหนคะผอ.คะ
ครับ
จะได้เปลี่ยนตามเลยค่ะ
เข้าไปที่ เว็บไซต์ www.navy.mi
.navy นะคะ .mi ความจริงมีอยู่แล้วนะคะอยู่ตรงนี้
.th
.th
ครับแล้วก็ /navymet
navymet
ปัจจัยทางธรรมชาตินะคะเป็นตัวที่ทำให้เราไม่สามารถบอกได้ว่ากระแสน้ำกับคลื่นลมเนี่ยจะพัดพาผู้ประสบภัยไปในทิศทางใดบ้างนะคะการทำงานที่ผ่านๆมาก็จึงมีการตรวจสอบเป็นพื้นที่กว้างมากเลยค่ะผู้ประสบภัยก็ไม่สามารถรอได้เพราะว่าใช้เวลานานนะคะจะมีการวิจัยอีกตัวหนึ่งค่ะถ้าเกิดว่าในเมืองไทยเราเนี่ยประสบความสำเร็จนะคะก็จะสามารถย่นระยะเวลาและช่วยผู้ประสบภัยได้อย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้นค่ะ
ระยะทาง 60 ไมล์ทะเลจากชายฝั่งจังหวัดชุมพร เรือขนาดใหญ่ลำนี้กำลังมุ่งหน้ายังจุดหมายนอกชายฝั่งด้านอ่าวไทย จุดที่เหมาะสมคือบริเวณที่อยู่นอกเส้นทางเดินเรือลำอื่นๆ นอกเหนือไปจากภารกิจของเรือหลวงสุขที่ต้องปฏิบัติงานตามปกติแล้วนักวิจัยจากกองทัพเรือกำลังค้นหาตำแหน่งที่เหมาะสมเพื่อทำการทดสอบโมเดลพยากรณ์หาตำแหน่งของวัตถุ
ขวา 070
ที่เคลื่อนที่ไปตามทิศทางของลมและกระแสน้ำ
เลิกประจำสถานีตามภาพต่างๆมัดสิ่งของที่เรียบร้อยเตรียมเรือเข้าลง
เป็นการทดสอบภาคสนามตามโครงการวิจัยและพัฒนาเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการกู้ภัยทางทะเล
เลิกประจำสถานีตามภาพต่างๆมัดสิ่งของที่เรียบร้อยเตรียมเรือเข้าลง ยามเรือเดินชุด3ประจำที่ยามเรือเดินชุด3ประจำที่
นี่คือทุ่นลอยถูกออกแบบขึ้นมาเพื่อใช้เป็นแบบจำลองการเคลื่อนที่ของวัตถุลอยน้ำซึ่งในสถานการณ์จริงอาจจะเป็นซากของเรือที่อับปางหรือแพยางและแม้กระทั่งอาจจะเป็นผู้ที่รอดชีวิตรอความช่วยเหลืออยู่ ขณะที่ไม่ใหญ่ของทุ่นมีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ2ฟุตความสูงประมาณ1เมตร เมื่อนักวิจัยตรวจสอบความเรียบร้อยของทุ่นแล้ววัตถุที่ถูกทำขึ้นเพื่อทดสอบการเคลื่อนที่ในทะเลจะถูกปล่อยไปตามกระแสน้ำ
คือเราก็จะปล่อยทุ่นไปแล้วเรือก็จะออกมาห่างจากทุ่น ประมาณสักไมล์หนึ่งเพื่อไม่ให้เรือเนี่ยมีอิทธิพลในการขัดขวางกระแสน้ำที่จะนำพาทุ่นไปนะครับหลังจากนั้นเราก็ทุกๆชั่วโมงทุกๆชั่วโมงเนี่ยเราจะมีการตรวจวัดตำบลที่ของทุ่น ตรวจวัดกระแสน้ำ ตรวจวัดลักษณะคลื่นลมนะครับทั้งหมดโดยที่ลักษณะตำบลที่ของทุ่นเนี่ย เราจะ ใช้ลักษณะของการ ใช้ตำบลที่เรืออ้างอิงแล้วก็แบริ่งระยะไปยังทุ่นแล้วก็ใช้หลักการทางคณิตศาสตร์เพื่อหาตำบลที่ของทุ่นดังกล่าว
ท่ามกลางความมืดสนิทผืนน้ำกับแผ่นฟ้ากลายเป็นสีเดียวกัน
จับ
เรือเล็กออกปฏิบัติการค้นหาตำแหน่งของทุ่น
เดี๋ยวจะไปเรียนผอนะ ว่าจับได้ไงเรือเล็กเราจะไม่ต้องลง ชัวร์ไหม
แม้ว่าจะเป็นเพียงแค่การทดสอบภาคสนามในวันที่กระแสน้ำไหลไม่แรงนักแต่การค้นหากลับเป็นไปด้วยความยากลำบาก ความรวนแปรของดินฟ้าอากาศคืออุปสรรคของการทดสอบในครั้งนี้
ปัญหาหลังจากที่เราเริ่มทิ้งเมื่อวานประมาณสัก6 โมงเย็นใช่ไหมครับ ก็ทราบปัญหาก็คือว่า เนื่องจากทุ่นของเราเนี่ยเป็นทุ่นที่ไม่ค่อยใหญ่มากฉะนั้นเมื่อทิ้งไปในทะเลแล้วเนี่ยในบางช่วงซึ่งคลื่นค่อนข้างแรงเนี่ยจะทำให้เรดาร์ซึ่งเป็นวิธีการหาตำบลที่ของทุ่นใช่ไหมครับก็คือว่าเราจะใช้เรดาร์ของเรือวัดแบริ่งกับระยะซึ่งบางช่วงเนี่ยจับไม่ค่อยได้ นะครับรวมทั้งอย่างเช่นเมื่อคืนประมาณสักทุ่มถึง2 ทุ่มมีฝนตกซึ่งทำให้เรดาร์เนี่ยก็จับเป้าได้ค่อนข้างจะยากเราก็เลยแก้ปัญหาด้วยการที่เอาเรือเล็กของเรือหลวงสุขเนี่ยครับวิ่งไปยังตำบลทุ่นเพราะว่าเนื่องจากเรือเล็กนี่จะใหญ่กว่าทุ่นพอสมควร
ตอนนี้มาถึงของท่านที่เรามีข้อมูลของเราอยู่นี่นะคะในโมเดลเราเริ่มต้นอย่างหน้าจอได้อันนี้ที่เราเห็นคืออะไรคะเนี่ย
ครับ ครับ อันนี้ที่ผมเรียนให้ทราบว่าข้อมูล ก่อนที่จะรันโมเดลเนี่ยข้อมูล
ค่ะ
Input เบื้องต้นที่เราต้องใส่เข้าไปคือข้อมูลลม ซึ่งในขณะนี้เราใช้ข้อมูลลมของ
ค่ะ
US Navy นะครับก็เรียกว่า
ค่ะ
Master Environment Library นะครับ
ค่ะ
งานวิจัยการพยากรณ์ตำแหน่งของทุ่นซึ่งจำลองแทนวัตถุ เช่นเรือ หรือแพยาง หรือผู้ที่รอดชีวิตเคลื่อนที่ไปตามกระแสน้ำและลม ทุ่นเคลื่อนที่ได้ช้ากว่าข้อมูลความเร็วของลม แต่ทิศทางการเคลื่อนที่ของทุ่นนั้นถูกต้อง นักวิจัยสามารถตามทุ่นพบ ผลการทดสอบในครั้งนี้จึงประสบผลสำเร็จในระดับหนึ่ง การปรับปรุงข้อมูลและทำการทดสอบในครั้งต่อไป จะทำให้งานวิจัยบรรลุวัตถุประสงค์ ซึ่งจะช่วยให้การค้นหาและการช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากทะเล เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ
การเข้าถึงตัวผู้ประสบภัยและอย่างรวดเร็วก่อนที่พวกเขาจะเสียชีวิต คือจุดมุ่งหมายที่สำคัญของการวิจัยในครั้งนี้ค่ะ นอกจากนี้สิ่งนี้ยังจะสามารถสร้างความมั่นใจให้กับผู้ที่ทำงานเกี่ยวข้องทางทะเลนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการท่องเที่ยวทางทะเลของประเทศไทย ซึ่งนำรายได้เข้าประเทศสูงมากทีเดียวค่ะ การทำงานนี้ก็ยังคงทำงานอย่างต่อเนื่องนะคะ แต่ว่าจะมีการวิจัยอีกขั้นหนึ่งที่กำลังทำต่อไป ก็คือเรื่องของการค้นหาทิศทางของพายุที่ก่อตัวขึ้นในทะเล หรือที่นักวิจัยเรียกกันว่า Storm Surge ค่ะ ถ้าหากว่าการวิจัยนี้สำเร็จไปได้ด้วยดี ก็จะเป็นอีกขั้นหนึ่งที่สำคัญของการช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางทะเลค่ะ
พวกมันตัวเล็กบางครั้งก็ขี้อายและไม่ชอบสิ่งแปลกปลอม และชีวิตของพวกมันบอกเราได้ถึงความอยู่รอดของสายน้ำ พบกับพวกมันได้ในรายการคลื่นอนาคตสัปดาห์หน้า หากมีข้อเสนอแนะหรือต้องการติชมรายการ ติดต่อมาได้ที่สำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัย หมายเลขโทรศัพท์ 02 298 0454 Email address pr@trf.or.th หรือตามที่อยู่นี้